จุดประสงค์ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมนะครับให้ร่างกายนะครับให้แข็งแรงและก็ปลอดจากยาเสพติดประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอย่างยั่งยืนนะครับไม่มีความแตกแยกนะครับแบ่งกลุ่มและก็ส่งเสริมความเข้มแข็งในตำบลเรานะครับพร้อมกับสนับสนุนให้รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับบัดนี้นะครับก็ได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับผมขอปิดการแข่งขันกีฬานะครับเยาวชนประชาชนต้านยาเสพติดและสร้างความสมานฉันท์ครั้งที่ ยี่สิบสอง ณ บัดนี้นะครับสวัสดีครับ
เรียนเชิญตัวแทนจากบ้านนนกลางนะครับ เรียนเชิญท่านณรงค์ศิลป์บุญล้อมหรือว่าท่านท่านประธานสภาเป็นผู้มอบนะครับ รางวัลชมเชยขบวนแห่นะครับรางวัลหมู่บ้านที่หนึ่งบ้านนนกลาง บ้านที่สองบ้านหนองขาม หมู่ วอลเลย์บอลชายได้แก่บ้านสโน วอลเลย์บอลหญิงได้แก่บ้านหนองกุง ประเภทฟุตบอลหญิงอายุไม่เกินสิบสี่ปี ต่อไปประเภทฟุตบอลประชาชนหญิง ฟุตบอลประชาชนชายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ บ้านคาละแมะ
อยู่หน่อยอยู่หน่อย
ค่ะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กล่าวให้โอวาทและให้ข้อคิดนักกีฬาและกล่าวปิดการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับก็เรียน คณะกรรมการ จัดการแข่งขันกีฬานะครับแล้วก็คณะ คณะนักกีฬานะครับกองเชียร์นะครับก็คุณพ่อคุณแม่นะครับผู้ปกครองนะครับที่มาร่วมชมร่วมเชียร์นะครับในการจัดการแข่งขันกีฬานะครับของอบตนะครับ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่าน นะครับปกครองนะครับทุกหมู่บ้านนะครับรวมทั้งทั้งสภานะครับองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับแล้วก็ท่านอดีตประธานชานะครับที่มาร่วมนะครับเป็นผู้สนับสนุนในครั้งนี้ด้วยนะครับ ผมก็รู้สึกนะครับมีความประทับใจทุกอย่างนะครับตั้งแต่วันแรกนะครับที่เข้ามาในการจัดการแข่งขันกีฬานะครับต้านยาเสพติดนะครับเพื่อสร้างความสมานฉันท์นะครับ ของตำบลคาละแมะเรานะครับก็มีความ ได้รับความร่วมมือนะครับจาก คุณพ่อคุณแม่นักกีฬาทุกหมู่บ้านแล้วก็ทางสภาแล้วก็ทางปกครองนะครับทุกท่านนะครับให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับแม้ปีนี้ก็ วันปิดก็จะมีผลโปรยปลายมานิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการจัดการแข่งขันนะครับแล้วก็ในห่วงระยะเวลาในการแข่งขันมานะครับก็ต้องรู้สึกประทับใจคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ส่งแรงกายแรงใจนะครับในการช่วยสนับสนุนบุตรหลานของเรานะครับในการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดนะครับเพราะว่าในการแข่งขันกีฬานะครับเราไม่ได้มุ่งมุ่งเน้นนะครับเรื่องของการชนะเรารู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับในเกมกีฬาอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างแต่มันก็นะครับมันก็คือในเกมนะครับหลังจากเกมมามันก็คือเป็นพี่เป็นน้องนะครับเป็นเพื่อนที่น่ารักด้วยกันนะครับเราต้องยอมรับในเรื่องของกฎกติกาในการแข่งขันกีฬานะครับมันก็จะส่งต่อผลให้เรานะครับเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้านะครับต้องรู้จักกฎระเบียบของสังคมถ้าไม่มีกฎไม่มีระเบียบนะครับในการใช้ชีวิตนะครับมันก็จะไปอยู่ในกรอบในหมู่นะครับวันนี้นะครับก็ถือว่าใช้เวลานะครับในการจัดการแข่งขันแล้วก็น่าจะเลยมาในห่วงระยะเวลาหนึ่งตอนนี้ก็จะห้าโมงแล้วนะครับห้าโมงกว่านะครับก็ นะครับในครั้งนี้ก็ในการ จัดนะครับ การแข่งขันกีฬานะครับก็จุดประสงค์ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมนะครับให้ร่างกายนะครับให้แข็งแรงและก็ปลอดจากยาเสพติดประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอย่างยั่งยืนนะครับไม่มีความแตกแยกนะครับแบ่งกลุ่มและก็ส่งเสริมความเข้มแข็งในตำบลเรานะครับพร้อมกับสนับสนุนให้รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับบัดนี้นะครับก็ได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับผมขอปิดการแข่งขันกีฬานะครับเยาวชนประชาชนต้านยาเสพติดและสร้างความสมานฉันท์ครั้งที่ ยี่สิบสอง ณ บัดนี้นะครับสวัสดีครับ